ค่ะ มีอะไรเนาะ
อ๋อไม่มีสามกล่องไม่ใช่เหรอ
สอง
มีอะไรมีอะไรย่า
อ๋อเหรอ
อันที่สาม
ชิ
วู้
มาของมา
วู้
จาก
มี
คุณ
มีใคร
เตาะแตะด้วย
แม่
ส่งอะไรมา
มีเตาะแตะ
จาก คุณแม่สาค
เอ
โอ้
ร
อ
โหเยอะขนาดนี้เดียว
ส่งมาที่นา
นะป้า
แล้วก็
เอ
บอกให้
ให้ตาซาน
อ
10กระปุกแล้วก็
หนึ่ง
แอนนับทีละ 10
แม่แล้วก็ปู่
เขาบอกมันมี
สอง
ของย่าพา 10
100
สี่
กระปุกแล้วก็ที่เหลือก็
ห้า
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่
หก เจ็ด
ฝากไป
น้องมิ
แปด
ทาง
ช่อง
เก้า
วนะคะ
มนโอมเลยเน
10 10ใช่
นี่
าะจะรีบ
ไหม
ไงมี
ถ่าย
ส
จดหมายน้อยมา
กันทำไมเนี่ย
ว
ด้วย
เออมีจดหมายมา
ใจร้อน
10 ไม่10ใช่ไหมนับหมดหรอ
ด้วย กล่องละ10
แต่ละช่องเนี่ยลึกจริงๆเลย
กองละ 10
แบบนี้ก็ได้นะเออมันสวยๆแบบนี้ก็ได้นะ
จากคุณแม่สาค รน้ำปลาร้า100กระปุก
ไป
คุณหนูเสือ
เอาเลย
มานับถึง100ไหมทำไปกอง10 10 10 กระปุก
นี่พี่แอน นับเลย
ถึง
เอาพูดใหม่
จากคุณแม่สาคร
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ เอาพูดทีนี้
จากคุณแม่สาครสั่งนี่ไง
แต่คุณแม่สาครสั่งให้
คุณ นี่นายเขียนบอกว่านี่
ใคร
จากคุณแม่สาคร
สั่งแม่สั่งน้ำพริกแม่นกน้อยนาแก
น้อย แก100กระปุกมาที่นา ให้ปู่ของย่าพา10กระปุกให้ตาชาญ10กระปุก
ป้าแจก
แต่ทานยายสมควร
น้องนักก็แจกจ้า
นี่ก็พูดชื่อคู่ด้วยนะ
อืม
จ้า
มันรถเดียวกันไหมมันคนละรถหรือเปล่า
ป้าบอกว่า
แต่แอนลองอ่านดิ
คนละรส
เหรอ
รถอะไรบ้าง
มีรถเบนซ์รถยนต์รถยนต์
น้ำพริกตาแดงน้ำพริกข่
เออ
มาเร็ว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 
า น้ำพริกแม่นกนาเก
เอานะ 1 2 3 4 5
น้ำพริกปลาย่าง
เอา
6
เออ
7 8
พริกปลาย่าง
9 10 อ่ะกองหนึ่ง
ใบย่างต้องกินกับไข่ต้มเนาะ
กองหนึ่งแล้วเนี่ย อ่ะหนึ่ง
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดา
อย่าทำอย่างนี้มันจะ
มีไหม
แฟมิลี่นะคะ
สวย
เอาไว้นานเห็นไหม
อ่ะไปเจ้าตูดไปเลย
โอ้ น้ำพริก
ตอนนี้เรากำลังทำคอมเมนต์ในการเช็ค น้ำพริก
สต็อกสต็อก
เช็คน้ำของนะคะเช็คสต็อก
คือสวนี่เก่งทุกอย่าง
อ่ะไป เท่าไหร่ไปเอา
น้ำพริกแม่นกน้อย
คุณแม่สาคร
มา
อ๋อคุณแม่สาครสนับ
จ้าคุณแม่สาครจ้า
อุดหนุน นั่นแหละแต่ว่าเป็นน้ำพริกนะของแม่นก
นับเลยกองละ 10 เนี่ย
จ้าคุณแม่สาคร
นาแกบ่
กองละ10เนี่ยนับหนึ่งมา อย่ามาถอยมาอีก
เออ10อยู่
ขอบคุณคุณแม่
100
นี่
สาครนะคะ
กระปุก
นี่อีก
อ๋อ
100กระปุก
ยังไม่ถึง
มันจะ มันขาดสิ
นี่ไง นี่ไง
มันขาดสิงั้นน่ะ
เออ
ฮะขาดสักกระปุกบ่เนี่ย
นับทีละกองเท่าไรกองละ10
เขาบอก 100
เออก็แม่ละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็แม่นละ
ขาดดิ
ขาดกระปุก
ขาด ขาดเท่าไหร่
สอง
ขาดสอง
เอ้
กระปุก
กระปุก
ย
ขาดสองกระปุก
ได้
กล่องร้อยร้อยมันร้อยร้อยบ่
อ๋อหนึ่ง สอง
เออ
สาม
ในใบหาเขียนไว้
สี่
อันนี้เขาแถมให้
นะใด
ห้า
เปล่า
ก็นับที่มันมี100กองหรือเปล่าล่ะ
หก
ใบหาเขียนนะใดใบฮะ
ก็เห็นป้าบอกว่า100 กระปุก
เก้า
เออ100กระปุกอ่ะมันก็ขาด
งั้นก็ขาดไปสอง
ขาดสองกระปุก
ในใบหาเขียนเพนเลยเนี่ย
เขียนว่าอ่ะร้อยกระปุก
ทนเดพี่แอนนะเนี่ยอ่านร้อยกระปุกแค่นั้นวะ
ร้อยกระปุก เออนั่นเดี๋ยวจากคุณแม่สาคร
จากคุณแม่สาครน้ำพริก100กระปุกขาดไป
สองกระปุก
สองกระปุกนะคะ
อืม
ยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้แกะเพิ่งแกะ
ยังไม่ได้แกะเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่อยไม่ได้เอาเข้าถุงเสื้อได้
แสดงว่าคนที่ส่งมา
เขานับไม่ถึงอ้าว
นับไม่ถึง นับผิด นะคะเดี๋ยวท่านใดที่ดูคลิปนี้นะคะก็ไปคอมเมนต์บอกแม่นกด้วยนะคะ
โอเคแปลว่าแม่ ยังไม่ครบ
อ๋อเสือไปบอกเองโอเค
โอ้เสือโทรแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ยบาส รวดเร็วทันใจ
ข่าวดีข่าวดี
สต็อกไว้
นี่นะคะ ก็บอกว่าอยู่ไอ้ครัวกลางไว้10ใช่ไหม ครัวกลาง10ให้ปู่ผ่องย่าพา แล้วก็นอกนั้นก็เดี๋ยวป้าใจไว้แจก
แจ่วบอง
เนี่ยค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เรามีผักแล้ว เรามีผักแล้วเราก็มีแจ่วบองต่อไปก็อร่อยเลยทันที
เออ แจ่วบองจิ้มเลย เออเดี๋ยวเอา
แล้วจำปีจำปาอยู่ไหนล่ะ จำปา
อันนี้จำปี อันนี้จานจำปามันถ้าจำปาไม่มากินก็จำแอนก็จะกินแล้ว
จำปา
จำปา
เร็วๆลูก อยู่ไหน งอนแม่แล้วบอกไม่ได้กินสักที
จำปาเร็วๆ
มาเร็วจำปี มาเร็วกิน
จำปาจำปี
ไปจำปาจำปี
จำปาหายแล้วเอานั่นไงมาแล้วลูกมา
เอา มาแล้วมาแล้วลูกมาลูกมา
เร็ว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 
เอาเอา
เมินเลย
เอาจะไปจะ
จำปี
กินข้าวไม่ตรงเวลาเมินเลย
เอา
เมินเลย
มานี่
ตกลงกินไหมน่ะไม่กินแล้ว
กินข้าวไม่ตรงเวลา
มาจำปามาลูกมามาจำปามานี่มานี่อันนี้จานหนูจานหนูลูก
เมื่อเช้านี่ย่างตามต้อยๆ
จานหนูลูก
เวลาค่อย
เลย
จานหนู
หิวก็ไม่ให้
นั่งลง
มาเร็วมานั่งดีๆมานั่งดีๆ
ทีนี้มาให้
มานั่งดีนั่ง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 
มาให้ค่อย
จำ
มองกล้องด้วย
มัน
นั่งมองกล้องอ่ะ
ดูจำปีมันบอกว่าจำปีจะโกรธมันไหม
นั่ง นั่งลงกินกินไม่ต้องกลัวถ้าเราอยู่
ไม่เอา จะให้แม่หมิวให้กิน
เร็ว กินไปเดี๋ยวเราคุ้มกันให้เจ้า ไม่มันชอบทะเลาะกันสองตัวนี้
เออ
มันดูตาจำปีนะถ้าจำปีทำตาดุ
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูไม่ต้องดูบางให้
ถ้าจำปีทำตาดุมันก็จะเดินหนีเลยนะ
เออ
อันนี้ก็ใช้สายตาขู่เลย
อันนี้อะไรนะลูกอะไรนะ
จำปี
ไม่ลูกใคร
ฮะ
เมียใคร
ลูกรักลูกชัง
เมียมีบุญ
เมียมีบุญอันนี้
ถ้าเมียมีบุญเหมือนกัน
อันนี้เมียน้อย
โอ้เจ้าสู้แท้
เมียน้อยเมีย
เมียหลวง
อันนั้นเมียใหญ่
หลวง
เมีย
โน่นมันไปเลยเห็นไหม
อันนี้เมียน้อย
เออ
อ๋อมีหน้าเมียน้อยถึงเขม่งเมียหลวง
เออ
โอ้ยนึกว่าแต่มีแต่ในละครซะนี่
เดี๋ยว
เมียหลวงเป็นผู้เสียสละตลอด
เขาจะบอกแต่เช้าลืม
อย่าไปมองอย่าไปมองเมียน้อยเลย
โอนเงินให้ 1,000 โอนไปบัญชีนี้
เพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเขามีลูกตั้ง4 ตัว
อ๋อ
แต่นั่นน่ะ
ก็เลยคม
อันนั้นน่ะไม่มีลูก
มีหน้าเหมือนในละครเปรียบเลย
เขาก็ทำหมันก่อนไง
โอ้มันชื่อลูกสะใภ้ค่อยไม่รู้ใครตั้ง
โอ้ย เธอเอ้ย
มินตาเหรอ
ฉันอยู่เชียร์แผนกเมียหลวงนะ เออฉันไม่ชอบคนนิยมเมียเป็นเมียน้อยใครจะไม่ชอบ
ตอนนี้ก็ไม่ตั้งชื่ออาจจะมาเปลี่ยนใหม่
แต่เมียหลวงนิสัยดีนะ
เออเออฉันชอบฉันอยู่ทีมเมียหลวงแล้วกันอ่ะอ่ะกินกิน
วันเกิดไอเอ็มมัน
กิน
นิสัยดี
มา
ลูกกิน
เสียสละ
กิน กินแม
แล้วก็
่อิ่มแล้วบอกจะไปไหนนี่ นะอิ่มแล้วอ่ะอิ่มอิ่ม
วัน 3 ตุลาหนูที่ผ่านมา
อ่ะนั่งกินดีๆไม่ดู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 
นั่งสวยๆลูกนั่งสวยๆ
อ่ะนั่งสวยๆลูก
นั่งสวยๆเนี่ยเห็นไหม
FC เขามองอยู่ลูก
เหมือนจำปีอ่ะ
ใช่ว่าไปก็มัน
FC เขามองอยู่ลูก
ไม่กินแล้วอย่าบังคับ
เดี๋ยว นั่งกินดี
จะลดน้ำหนัก
เอาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ๆแล้ว
จะลดน้ำหนักอะกลัวไม่สวยว่ะ
กิน กินดีๆลูก
จะลดน้ำหนักไปแล้ว
อ่ะมาเทมาเทมาเทข้าวมันไม่กินแล้ว
โอ้ ย
นะเพราะว่ามันน่าจะอิ่มแล้วแหละ
ฉันจะไปแล้วฉันไม่หัวซาแล้ว
ถ้ามันหิวนี่
โอเคนะคะก็
เจ็บ
ไปทำภารกิจกันต่อ
เจ็บ
โอ๊
ค่ะ
ย อ่ะ
ไปเราก็ไปทำภารกิจกันนะตอนนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ